อาณาจักร 'สงกรานต์ตอบชัดแมท ภีรนีย์ยังเป็นสะใภ้โบนันซ่าหรือไม่ ช่วงนี้ต้องบอกว่าต่างคนต่างเหนื่อยค่ะ สงกรานต์ตอบชัดๆ สัมพันธ์สถานะกับล่าสุดนี้สาวแมท ภีรนีย์เปิดใจในสตอรี่เศร้ารับคุยกันน้อยลง เพราะต่างคนต่างทำหน้าที่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าถูกจับตามองเสมอนะคะ ไม่ว่าจะขยับทำอะไรก็ตาม กลายเป็นที่ถูกพูดถึงกันอยู่เสมอเลย งานนี้เนี่ยทางด้านของพิธีกรเองก็สอบถามเข้าไปทางด้านของหนุ่มสงกรานต์แล้วค่ะว่าล่าสุดในความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เหมือนได้ยินว่าไม่ค่อยได้คุยกัน คือถ้าไม่มีอะไรผมว่าเขาน่าจะบอกผม อีกอย่างช่วงนี้เราต่างคนต่างยุ่งจริงๆนะ ผมก็เปิดร้านไอติมให้เขา ผมทำทั้งหมด หาคนงานให้ ซื้ออุปกรณ์ทั้งหมด ให้เขาเข้ามาดูเรื่องการจัดร้าน แต่ช่วงนี้เขาคงเหนื่อยครับ หลังจากเป็นข่าวได้คุยกันไหม ยังไม่ได้คุยเลยครับ เพราะว่าไม่มีอะไร ปกติดี ตอนนี้ก็นั่งอยู่ด้วยกันครับส่วนธุรกิจในมือของสงกรานต์ในหนุ่มวัย สามสิบเก้า ปี ทายาทคนโตของไพวงศ์ผู้ที่บุกเบิกพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ ของอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ ก็คือว่าท้าทายแบบไม่น้อยเลยทีเดียว ไพวงศ์เองมีลูกกับภัสราเตชะณรงค์ค่ะ ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ชายสอง หญิงสอง ก็คือสงกรานต์ ไพพันนี พัฒมน และน้องชายคนเล็กคือภูผา ซึ่งลูกๆทั้งสี่เนี่ยได้เข้ามารับช่วงบริหารธุรกิจอสังหาโรงแรมสงกรานต์ได้เข้ามารับช่วง ซึ่งต่อมาเองก็มาคุมธุรกิจโบนันซ่าในฐานะลูกชายคนโตของตระกูล ส่วนใหญ่ก็จะดูโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นใหม่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ